はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso ทู New Genesis นะครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปลง Limited Quest ตัวสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับแล้วก็เป็น quest ที่ถ้าหากว่าใครอยากจะฟาร์มเงินเนี่ยก็สามารถมาลงกันได้เลยนะครับอ่ะก็มาที่ตรง Quest Counter แล้วก็เลือกหัวข้อแรก Limited Quest นะครับแล้วก็จะเป็น quest ส่งท้ายในปีนี้กับตัว Happy Sunrise นะครับก็สำหรับตัว Limited Quest Happy Sunrise นะครับจะเป็น quest ที่เหมือนกับเป็นการต้อนรับปีใหม่ปี สองพันยี่สิบหก นะครับเหมือนกับเป็นการเคาน์ดาวน์กันเนอะซึ่ง quest นี้เราสามารถลงได้สูงสุดทั้งหมด แปด คนเจอกับมอนสเตอร์เลเวล หนึ่งร้อยห้า ซึ่งจะมีแค่ rank นี้แค่ rank เดียวนะครับแล้วก็สำหรับการเข้าตัว quest นั้นก็คือจะดูที่แต้ม Battle Power ต้องการแต้ม Battle Power ตั้งแต่ สี่พันสองร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นไปถึงจะสามารถลงตัว quest นี้กันได้นะครับแล้วก็สำหรับการผ่านนั้นก็คือทำการกำจัดมอนสเตอร์ทั้งหมดให้ได้แล้วก็การล้มเหลวนั้นก็คือมีการใช้เวลาเกินกว่า สามสิบ นาที quest ก็จะล้มเหลวนะครับแต่ว่ารอบหนึ่งเนี่ยมันจะประมาณสัก หกเจ็ด นาทีก็จบรอบหนึ่งกันแล้วนะครับอ่ะแล้วก็ทีนี้มาดูของรางวัลกันดีกว่าสำหรับของรางวัลนะครับในการเล่นผ่านแต่รอบเนี่ยก็คือจะเป็นตัวแต้ม Season Point ของกิจกรรมฉลองครบรอบ สี่จุดห้า ปีนะครับรอบละ เจ็ดหมื่นห้าพัน แต้มกันเลยก็คือสามารถมาฟาร์มแต้มกันได้แล้วก็ของรางวัลในการเล่นผ่านครั้งแรกนะครับก็คือจะเป็นเงิน หนึ่งแสน เอเมเซนต้าแล้วก็ตัวบัตร เอส พี ของตัวกิจกรรมในครั้งนี้จำนวน สิบ ใบนะครับซึ่งเงินกับตัวบัตรเนี่ยได้แค่ครั้งเดียวต่อ ไอ ดี นะแต่ว่าตัวแต้มเนี่ยได้รับในทุกรอบที่มีการลงกันเลยนะครับอ่ะต่อไปของ drop สำหรับของ drop นะครับก็จะเป็นตัวอาวุธที่เป็นแบบอ่า top ๆในตอนนี้ทั้งตัวเลตี้เอยซีรีส์เครสมีการ drop ตัวชุดกระดับ สิบสาม ดาวที่เดี๋ยวในปีหน้าก็จะมีการอัปเกรดให้กลายเป็น สิบสี่ ดาวกันได้นะครับมีแหวน drop อยู่ในทุกวงกันเลยแล้วก็ตัวของเด่นจากตัวคริสต์มาสก็คือจะเป็นตัวอ่าเบรซุนเดต้าซึ่งนี้ก็คือจะเป็นหลอดที่เราสามารถรวมผสมของตัวสายโซกันได้นะครับก็คือเราสามารถนำอ่าแกรนกาเดียโซมาชิสุกาเดียโซเนี่ยมารวมให้กลายเป็นแบบเป็นขั้นเอลูกาที่แบบว่าที่จะมีการเพิ่มพลังที่สูงมากขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นพวกหลอดเมนต์ต่างๆที่เป็นแบบระดับสูงก็สามารถมาฟาร์มมาหา drop กันได้กันเลยนะครับมีทั้งตัวเครสคิวอิมพรูฟคิวก็มีการ drop เหมือนเดิมกันเลยนะครับไอเทมที่เราสามารถอัปเกรดตัวอาวุธให้กลายเป็นแบบระดับ Legend สามกันได้มีบัตร เอส พี มีการ drop มีเศษบัตร drop กันด้วยแล้วก็อาของเด่นในครั้งเนี่ยก็คือจะเป็นตัวการ์ดนั่นเองนะครับมันจะเป็นการ์ดตัวไลฟ์สไตล์ที่เป็นแบบของพิเศษที่จะมีการ drop จากในตัว quest นี้นะครับก็สามารถมาฟาร์มหากันได้เลยแล้วนะแล้วก็สิ่งที่เป็นไฮไลท์สูงสุดเนี่ยก็คือจะเป็นตอนจบของ quest นี้ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถมีเงินได้แบบเยอะมากๆกันเลยนะครับอ่ะไม่ต้องเสียเวลาไปลุยกันเลย เข้ามาใน quest กันแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นจุดรอของตัว quest นี้นะครับ ซึ่ง quest นี้เนี่ยไม่ต้องมีการเก็บยาเหมือนเดิมกันนะ ก็คือทั้งตัวยาฟื้นเลือดยาชุบเนี่ยไม่ต้องเก็บเพราะว่าตัวเกมมันจะเรียกแบบเต็ม max กันให้แต่เริ่มกันเลย แล้วก็เมื่อเวลานับถอยหลังเสร็จปุ๊บก็จะเริ่มต้น quest ตรงนี้กันนะครับ ซึ่งในตอนเริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็นการ spawn monster ออกมาไปตามแต่ละ wave ตรงจุดตรงนี้เริ่มต้นนะครับ ก็คือทำการอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ตี monster ตีกันไปตีกันไปได้เรื่อยๆกันเลยนะครับอ่ะตรงนี้ก็รอเวลาหมดเวลา สาม สอง หนึ่ง go Season quest start กันแล้วนะครับอ่ะเราก็ทำการเคลียร์ monster ที่จะออกมาในตามแต่ละ wave นะครับ ซึ่ง monster ทุกตัวจะเหมือนเดิมทุกรอบ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถจำได้นะครับว่าอ่ะ wave นี้มี monster ชุดที่ออกมานะ แล้วก็สิ่งที่เป็นไฮไลท์อันหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นตรงนี้นะครับ มันจะเป็นตัว monster ที่เป็นตัวหมีใช่ไหมถ้าทางเราก็จัดได้นะครับ มันจะเปิด barrier ที่จะให้เราเนี่ยมาทำการกดสวิตช์ก็คือทำการกดสวิตช์นะครับ ซึ่งต้องกด สอง คนนะ เพราะว่าการกด สอง ฝั่งเนี่ยจะทำให้มีตัวช่วยออกมา อย่างเช่นตอนแรกเนี่ยก็คือจะเป็นตัวแท่นแบบ decoy ก็คือจะทำการล่อ monster เนี่ยมาตีแท่นนี้ แล้วก็จะมีการระเบิดในตอนจบนะครับ ก็คือถ้าหากว่าไม่ได้ไปกดสวิตช์เนี่ยมันจะไม่สามารถหยิบมาใช้งานกันได้นะอ่ะแล้วก็ phase ถัดมา มันจะมีตัวสวิตช์ทำการโจมตีนะครับ มันจะเป็นสีฟ้าที่อยู่ตามมุมทั้ง สี่ มุม ก็คือถ้าหากตีครบปุ๊บ ก็จะสามารถเปิดตรงกลางได้ อันนี้มันจะไปไวนิดนึงนะอ่ะถัดมาก็จะเป็นตัวหมีอีกฝั่งหนึ่งก็ออกมากันแล้วนะครับ ก็ทำการกำจัดทิ้ง แล้วก็ทำการเหยียบสวิตช์นะครับ เหยียบสองคนนะอ่ะเพื่อนจ๋าขอคน เออขอคนหนึ่งโอเค <laughs> นึกว่าจะไม่มากดกันซะแล้วอ่ะก็คือถามว่ากดสวิตช์อันที่สองไปนะครับ ก็จะมีการเรียกตัวดอกไม้ลิลลี่ออกมาเป็นดอกไม้ที่ระเบิดสร้าง damage ได้แรงมากๆนะ ได้แบบเป็นแสนกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะตรงนี้ก็เจอกับตัวลุยโนดีฮุนารุนะครับ เนื่องจากว่าอ่าตีกันซะเร็วโดนดอกไม้ไปดอกหนึ่งด้วย ก็เลยได้ว่าเลือดเนี่ยแบบโอ้โหไม่ทันไรก็เหลือแค่นิดเดียวกันแล้วนะครับ แล้วมันก็จะต่อไปปุ๊บก็จะมี wave monster ต่อมาอีกอ่ะรอบนี้ก็จะแบบว่ามีพวกตัวนกออกมานะครับ เราก็อย่าลืมใช้ตัว dash attack กันด้วย dash attack ต้องตีสวิตช์ให้ครบ สี่ จุดถึงสามารถอาทำการเปิด barrier แล้วก็มาใช้งานกันได้นะครับอาทำการเคลียร์ monster ยีเลเซอร์ตรงกลางอ่ะตรงด้านนั้นไป แล้วก็มีตรงกลางต่อมาก็ทำการใช้ dash attack เนี่ยเคาะไปได้เลยครับ เพราะว่า damage มันจะแบบเป็นหลักแสนเราก็จะได้เคลียร์ทั้งวงกันไปได้อ่ะตรงนี้ก็เจอกับตัวบอสอัลเตอร์อีก สอง ตัว แล้วมันก็จัดเสร็จปุ๊บก็จะเจอกับตัวบอสยักษ์ปิดท้ายตรงนี้นะครับ หลังจากที่เรากำจัดตัวบอสยักษ์ไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเริ่มสว่างกันแล้ว ก็คือกำลังจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์รับปีใหม่กันนั่นเองนะครับ ตรงนี้ถ้าหากใครอยากจะซนก็จะหยิบตัว decoy ก่อนที่จะวิ่งไปด้านหน้าก็ได้นะครับ ตรงนี้จะมีการเจอกับตัวบอสกบดอกไม้ที่ไม่ได้เจอแกมานานมาก แล้วก็มีตัวลูกน้องด้านหลังกันด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ใครนำก็คือให้เคลียร์ลูกน้องก่อนนะ เพราะว่าลูกน้องพวกนี้นะครับ เห็นไหมด้านหลังมันจะมีแบบเป็นตัวโล่ heal นะครับ ก็คือถ้าหากว่ามันยังอยู่หรือ part โล่ยังอยู่เนี่ย มันจะมีการ heal ทั้งตัวเองแล้วก็ monster รอบข้างได้ด้วย ซึ่งรวมไปถึงบอสกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยแนะนำว่าถ้าหากเราตีแบบไม่ได้เร็วพอการ heal เนี่ย ก็แนะนำว่าเคลียร์แผงหลังก่อน แล้วก็ค่อยมาเคลียร์ตัวบอสกันต่อไปนะครับ แล้วก็มาถึงบอสสุดทางก็คือจะเป็นตัวบอสสตาร์เลนนะครับฮารุวารุดี้เปิดมาเนี่ยก็คือทำการตีดอกลิลลี่ได้เลยครับ เพราะมันจะระเบิดสร้าง damage ให้กับบอสแบบว่า โอ้โห ได้แบบหลายหลายแสนเกือบจะถึงล้านกันเลยละมั้งอ่ะตรงนี้ก็ทำการกำจัดบอสทิ้งไปนะครับ แล้วก็จะได้เจอกับสีช่วยให้เรารวยได้ในตอนจบ
目標を破壊します。排除します。排除し、排除します。そこ。そこ、そこ、そこ。排除します。
กำจัดบอสเรียบร้อยแล้ว และบอสสุดทางจริงๆของ quest นี้ก็คือจะเป็นตัวลากุโอเกรดแลปปี้นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็เรียบร้อย season quest เคลียร์นะครับ ตรงนี้ก็คือสามารถออก quest แล้วก็ไปรับ quest มาลงใหม่กันได้เลยนะอ่านี่ก็จะเป็นของ drop ในตัว quest นี้นะครับ ก็มี เอ พี ประมาณสัก สาม ล้านกันเลยทีเดียวนะ ก็ถ้าหากใครที่แบบว่าเลเวลยังไม่ตันแล้วเงื่อนไขการเข้าตัว quest เนี่ยเข้ามาได้แล้วก็คือสามารถมาเก็บ อี เอ็กซ์ พี กันได้เลยนะครับ แต้ม เจ็ดหมื่นห้าพัน point ใช่ไหม rank S ได้ตามนี้ไป แล้วก็ขอ drop กันบ้าง รอบนี้รู้สึกว่าดวงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัว Data ที่เป็นของตัวหลอดโซเนี่ยไม่ drop กันแล้วนะ แต่ถ้าใครได้มาเนี่ยก็บอกว่าหลอดหนึ่งเนี่ยมีแบบมูลค่าหลักแสนกันเลยทีเดียวนะครับ มีตัว Improve Q ก็อัตราการ drop เนี่ยมันจะประมาณสัก อ่าสองถึงห้าชิ้นโดยประมาณต่อรอบนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราดวงดีหรือว่ามีการกด drop มากขนาดไหนกันด้วยมี material ต่างๆทั่วไปนะครับแล้วก็สิ่งที่ช่วยเรารวยเนี่ยคืออันนี้ครับมันก็คือตัว Beta Reactor Beta Reactor นะครับเป็นที่เราสามารถโยนขายทิ้งได้มูลค่าก้อนละ หนึ่งแสน เอ็นเมเซนต้านะครับซึ่งตัว item ก้อนนี้เนี่ยจะ drop แน่นอนถ้าหากว่าเราเจอกับตัว Great Rappy ก็คือถ้าหากว่าเราเจอกับตัว Great Rappy ตอนจบเนี่ยยังไงยังไงก็ได้ก้อนนี้กันอยู่แล้วนะครับซึ่ง quest นี้มันจะการันตีเจอตัวลาโกเกรปปี้เสมอเลยนะหมายความว่าตัวตัว Beta Reactor เนี่ยมัน drop แน่นอนทุกรอบวันรอบละก้อนนะครับก็คือมีแบบการันตีแน่นอนว่าเราได้เงินเนี่ยรอบละ หนึ่งแสนกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะแล้วก็มีพวก trigger ของตัวบอสอ่ะกิฟฟอนจะมีตัวเศษบัตรนะครับเศษบัตรเนี่ยเท่าที่ลองลงมานะค่อนข้างจะการันตีเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราก็ไม่มี drop เหมือนกันนะก็แบบว่าประมาณสักศูนย์ถึงหนึ่งใบเนี่ยเสมอเลยอาจจะไม่เหมือนกับตอนคริสต์มาสที่มันจะมีการได้รับการันตีแบบห้าใบทุกรอบใช่ไหมแต่นี้ก็ยังสามารถมาฟาร์มกันได้อยู่นะครับสำหรับตัวเศษบัตรของกิจกรรมกันนะอ่ะตรงนี้ก็ทำการเก็บของไปทั้งหมดเก็บบัตรให้เรียบร้อยตรงนี้ก็โยนทิ้งกันไปอ่ะตรงนี้ก็คือสามารถออก quest กันได้แล้วนะครับหรือว่าถ้าใครที่อยากจะมาถ่ายรูปรับพระอาทิตย์ขึ้นสวยๆตรงนี้เนี่ยก็สามารถมายืนถ่ายรูปกันได้ก่อนที่จะออก quest ได้เลยนะครับอ่ะแล้วก็ทีนี้มาพูดถึงตัว task กันบ้างก็คือตอนนี้นะครับมันจะมีตัวงานใช่ไหมที่แบบว่าให้เราเล่นนะครับวันละครั้งก็คือทำการเล่นตัวคุณนี่แหละวันละครั้งนะครับ Happy Sunrise ผ่านเคลียร์หนึ่งครั้งต่อวันเนี่ยก็ได้รับแต้ม สามหมื่น เอ พี สามหมื่น แล้วก็บัตร special แบบเต็มใบไม่ใช่เศษบัตรนะอันนี้แบบบัตรเต็มๆนะครับได้มาวันละใบกันเลยทีเดียวก็อย่าลืมมาลงกันด้วยแล้วก็ถัดมาจะเป็นตัว Limited นะครับอ่ะก็สำหรับแบบงาน Limited เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขอันยากที่มาจากสัปดาห์ก่อนก็คือจะเป็นอันนี้นะครับก็คือทำให้ทำการกำจัดนะครับตัวลาโกเกลปี้เนี่ยให้ครบตามจำนวนสูงสุดจะเป็นสามสิบตัวนะครับก็คือเนี่ยถ้าหากว่าใครที่ลงขอสัปดาห์ก่อนแล้วรู้สึกว่าโอ้บางรอบเนี่ยมันเจอตัวใหญ่บ้างเจอตัวเล็กบ้างใช่ไหมแต่ว่า quest นี้การันตีตัวใหญ่เสมอเลยนะครับก็คือได้รับเงินเนี่ยหนึ่งแสนทุกรอบจากการที่ขาย Beta Reactor แล้วก็ยังสามารถมาทำงานเซตเนี่ยให้ผ่านกันได้มีแต้ม สองแสน เอ็กซ์ พี สองแสน แล้วก็ augment แบบอ่า success rate เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันด้วยก็อย่าลืมมาทำกันนะครับอ่ะแล้วก็อย่างสุดท้ายก็จะเป็นตัว Title สำหรับตัว Title หรือก็คือฉายานะครับก็คือจะเป็นการที่ให้เราลงตัว quest นี่แหละอย่างน้อยๆสักหนึ่งครั้งก็เป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้วนะครับก็มีทั้งชื่อฉายารับปีใหม่แล้วก็แต้ม Star Gem อีก ห้า เอส จี ด้วยกันนะครับซึ่งตัวงานตัวนี้ไม่ใช่งานตัวนี้เพราะว่าเป็น Title ตัวนี้นะครับสามารถทำได้จนถึงวันที่เจ็ดมกราคมสองพันยี่สิบหกนะครับก็คือมันจะอยู่ไปทั้งหมดสองสัปดาห์แล้วก็เดี๋ยวในสัปดาห์หน้าก็คือตั้งแต่ตอนช่วงปีใหม่นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่เจ็ดเลยเนี่ยมันจะมีการบุก rare drop ที่เยอะแบบมากๆแบบ สองถึงสาม มร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับก็ถ้าหากว่าใครที่อยากจะมาฟาร์มของแบบดีๆนะครับทั้งตัวหลอด augment หรือไม่ก็จะเป็นพวกแหวนต่างๆนะครับก็สามารถมาฟาร์ม quest นี้กันได้เลยนะเรียกได้ว่าเป็น quest ที่ใครที่แบบอยากจะแบบหาเงินมาขายนะครับแนะนำว่าลง quest ได้เลยเพราะว่าได้รอบละ หนึ่งแสนกันอย่างแน่นอนนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นรายละเอียดที่มาพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับใครอยากจะฟาร์มของใหม่ทั้งหลอด augment ระดับสูงตัวแหวนหรือจะได้เงินเยอะๆเนี่ยแนะนำเลยว่ามาลง quest นี้ส่งท้ายปี สองพันยี่สิบห้า กันนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน